การเดินทางไม่มีที่สิ้นสุดนะครับกับ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ คันนี้ สนุกทุกเส้นทางนะครับเร้าใจทุกสถานที่ที่เดินทางไป วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปที่ไหนตามติดไปรายการเลยครับ ห้องโดยสารนะครับ ความสะดวกสบายทั้งผู้ขับผู้นั่งจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามกันครับว่า New ISUZU V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Magic Eye คันนี้ให้อะไรเรามาบ้างสำหรับคอนโซลกลางครับ เราจะเห็นหน้าจอสัมผัส Infotainment Display ขนาด เก้า นิ้ว คมชัดระดับ เอช ดี นะครับ รองรับระบบ Android Auto และ Wireless Apple CarPlay เฉพาะสมาร์ทโฟนรุ่นที่รองรับเท่านั้นนะครับ พร้อมยังมีกล้องมองภาพด้านหลังขณะถอยจอดแบบ Built-in พร้อมเส้นกะระยะ lane guide หน้าจอผู้ขับนะครับเป็นแบบ Smart เอ็ม ไอ ดี ขนาด สี่จุดสอง นิ้ว จอข้อมูลอัจฉริยะที่สามารถแสดงข้อมูลได้หลากหลายรูปแบบสวยงาม โดดเด่นอ่านข้อมูลง่าย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันควบคุมได้จากพวงมาลัยได้ทั้งหมดเลย ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone ควบคุมอุณหภูมิอิสระซ้ายขวา ดีไซน์ปุ่ม ควบคุมแบบ Piano Touch หรูหรามีระดับ พร้อมระบบกรองอากาศเข้าห้องโดยสาร สามารถดักฝุ่นขนาดเล็กได้ถึงระดับ พี เอ็ม สองจุดห้า กันเลยทีเดียว วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปเที่ยววัดสวยกันที่เมืองแปดริ้ว ที่นี่คือวัดสมานรัตนารามฉะเชิงเทราจากกรุงเทพมาไม่ไกลครับ เพียงแค่ประมาณชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเอง วัดสมานรัตนารามนะครับ ตั้งอยู่ระหว่างอำเภอบางคล้า และอำเภอคลองเขื่อน ริมแม่น้ำบางปะกง ภายในวัดสมานรัตนารามนะครับ เป็นที่ประดิษฐานของพระพิฆเนศปางนอนเสวยสุของค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีเนื้อองค์เป็นสีชมพู ซึ่งมีขนาดความสูงถึง สิบหก เมตร กว้าง สิบสี่ เมตร มีความวิจิตรงดงาม เป็นที่สักการะบูชาของประชาชนทั่วไป และรอบฐานพระพิฆเนศปางต่างๆ อีก สามสิบสอง ปาง ให้ได้ชมอีกด้วย สำหรับความหมายของพระพิฆเนศปางนอนเสวยสุขนั่นก็คือ เป็นปางที่ประทานความมีกินมีใช้ อยู่อย่างสุขสบาย อิ่มหนำสำราญ เงินทองไม่ขาดมือ ไม่มีเรื่องให้วุ่นวายใจ ลื่นลมไร้ทุกข์ ไร้ความเศร้าหมองนั่นเอง นอกจากนี้นะครับ ยังมีพิพิธภัณฑ์ภายในวัดที่รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับวัด และพระพิฆเนศให้นักท่องเที่ยวได้ชม รวมถึงยังให้เช่าพระพิฆเนศกลับไปบูชาที่บ้านอีกด้วย ต้องบอกเลย วัดสวยๆ ใกล้กรุงเทพกันที่เมืองแปดริ้วฉะเชิงเทราเนี่ย ถ้าท่านมาท่านจะไม่พบกับความผิดหวังกันครับ